เรียนอาจารย์ไพวันเหล่งสุดใจค่ะ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาว PP_sininat ช่างสลักค่ะ รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่สี่ ค่ะ วันนี้นะคะจะพูดเกี่ยวกับเรื่องถ้าฉันได้เป็นครูค่ะ เชื่อว่าเราทุกคนนะคะเกิดมาล้วนแล้วจะต้องมีความฝันค่ะ แต่บางครั้งบางคนก็มีความฝันที่แตกต่างกันค่ะ บางก็ฝันว่าโตขึ้นจะเป็นหมอ บางก็จะเป็นนักโปรแกรมเมอร์ ตำรวจ ทหาร เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝันค่ะ และทำให้มันเป็นจริงได้นะ ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ ว่าเราจะสามารถทำมันสำเร็จหรือช้า บางคนนะคะอาจใช้เวลาเป็นสิบสิบปี แต่บางคนก็ใช้เวลาช่วงสั้นค่ะ ถ้าเรามีความ ถ้าเรามีกำลังใจค่ะ และแรงบันดาลใจหรือความเชื่อมั่นนะคะ ที่จะทำให้ฝันเป็นจริง ฉันก็เชื่อได้ค่ะว่าทุกคนสามารถทำได้ค่ะ ฉันก็เหมือนกันค่ะ ฉันฝันที่จะเป็นครูค่ะ ในอนาคตนะคะ ถ้าฉันเป็นครู ฉันจะปฏิบัติตั้งใจค่ะ ถ่ายทอดวิชาความรู้อะทำให้ลูกศิษย์เรียนรู้ด้วยความสุข เรียนด้วยความเข้าใจ ถ้าฉันเป็นครูค่ะ ฉันจะเป็นคนครูที่ใจดีค่ะ อารมณ์ดีและเวลาสอนก็จะมีมุกตลกแทรกเด็กๆค่ะ จะได้ไม่ง่วงนอน จะสอนลูกศิษย์ให้เรียนเก่งทุกคน ให้มีระเบียบวินัย เพื่ออนาคตของความของชาติค่ะ แล้วก็ความใฝ่ฝันของฉันอาจจะดูเล็กน้อยไปนะคะ แต่สำหรับฉันนะคะ ฉันคิดว่าการได้สร้างคนให้เป็นคนขึ้นมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ เพราะเด็กเป็นอนาคตของประเทศชาติ สอนคนนะให้มีความรู้ขึ้นมาเพื่อใช้ในการพัฒนาประเทศ ให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้นค่ะ ครูอาจจะเป็นเพียงจุดเล็กๆของสังคมค่ะ เงินเดือนน้อย แต่อาชีพครูนะคะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าภูมิใจค่ะ เพราะถ้าไม่มีครูนะคะ ก็คงไม่มีความรู้แล้วก็ไม่เกิดคนที่มีคุณภาพขึ้นมาค่ะ อย่างแน่นอน ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ว่า ถ้าครูไม่ห่วงประโยชน์ที่ควรจะห่วง หันไปห่วงอำนาจห่วงตำแหน่งห่วงสิทธิ์ และห่วงรายได้กันมากเข้ามากเข้านะคะ ก็จะเอาจิตเอาใจที่ไหนมาห่วงความรู้ ความดี ความเจริญของเด็ก ความห่วงในสิ่งที่เหล่านั้นนะคะ ก็อาจจะค่อยๆบั่นทอนทำลายความเป็นครูไปจนหมดสิ้น จะไม่มีอะไรเหลือไว้พอที่ตัวเองจะภาคภูมิใจหรือผูกใจใครไว้ได้ ความเป็นครูค่ะก็จะไม่มีค่าเหลืออยู่ให้เป็นที่เคารพบูชาอีกต่อไป ขอบคุณค่ะ